สวัสดีครับ พบกันช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้แดดร่มลมตก ช่วงบ่ายสอง ก็มีฝนนะครับ ฝนตก ปล่อยๆลงมา เหมือนจะแรงนะครับ แต่ว่าฝนได้ เลื่อนผ่านไปแล้ว เรามาดูความสวยงามกันนะครับ ช่วงเย็นๆมาดูผัก สลัดสีเขียวๆกัน เข้าสวนกันสักหน่อยนะครับ ให้ดูความสวยงามนะครับ มาดูรากกันหน่อย อันนี้เป็นรากขาวๆ สวยๆกันเลยนะครับ จะเป็นอันนี้เป็นกรีนคอสนะครับ กรีนคอส อันนี้ <coughs> จะมีบางต้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ จะคะกันต้นไม่สมบูรณ์นะต้นนี้ไม่ทันเขา มีรากอยู่แต่ว่าไม่ทันนะครับ เราเลยปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นเรดโอ๊กนะครับ มีกรีนโอ๊กปนมาต้นหนึ่ง ก็ดูรากหน่อย ก็จะประมาณอย่างนี้ เราต้องปิดให้ลงล็อกนะครับ เราก็ต้องหมั่นตรวจดูน้ำ เดี๋ยวยังไม่ลงนะครับเนี่ย มาดูกรีนโอ๊กตรงนี้กัน กลางวันนี่ร้อนนะครับ อากาศร้อนจัดเลย น้ำก็จะมีพองลง แต่รากก็ยังดูดถึงอยู่ เรา จะยังไม่ได้เติมนะครับ จะเอาไว้อย่างนี้เลย จนกว่า วันใกล้เก็บเราดูอีกที ปกติมันจะหนึ่งรอบพอดีนะครับ น้ำจะพอดี อันนี้จะเป็นเรดโอ๊ก ก็ปลูกคะกันไปนะครับ จะปลูกทุกชนิด สี่ห้าชนิด สี่ชนิดนะครับในนี้ บางรอบก็จะปลูกห้า ตอนนี้ผักรุ่นโตสุดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ในสวน เพราะว่าเราได้ โละ ครับ โละรุ่นเก่าทำใหม่หมด เพราะว่าเนื่องจาก รุ่นที่แล้วนะครับ โดนฝนกันไปเสียหายนะครับ ก็ได้โละทำใหม่ ให้ดูรากนะครับ ขาวๆ ยาวๆแบบนี้ กรีนคอส ตัวนี้กรีนคอส ตรงนี้จะเป็นฟิลเล่นะครับ อันนี้กินกับส้มตำ น้ำพริก พริกปลาทู พริกปลากระป๋องนี่อร่อยครับ ฟิลเล่เนี่ย อันนี้จะเป็นเรดโอ๊ก ก็ กรีนคอสนะครับ ตัวนี้ ที่สวนเราจะปลูกอยู่สี่ชนิดนะครับ มีกรีนคอส กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก แล้วก็ อีกอันหนึ่งเป็นฟิลเล่นะครับ นี่เลยอันนี้ตัวนี้เป็นฟิลเล่ ก็อร่อยทุกแบบเลยแล้วแต่คนชอบนะครับ รสชาติ อร่อยทุกแบบ ครับตรงนี้ ในสวนก็จะมีประมาณนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรุ่นหลังตามกันมานะครับ เราแยกเป็นโรงเรือนเลย เป็นหลังคาคนละอันกันนะครับ เพราะว่า พื้นที่เราจำกัดเราก็จะทำแยกเป็นหลังคาคนละแบบแบบเดียวกันแต่หลังคาคนละคนละตัว ตรงนี้ก็จะปิดผ้ากันสาด เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน พาไปดูฝั่งนู้น นี้เราเข้ามาฝั่งนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น กรีนคอร์ส ตัวนี้น่าจะเป็น mini cos ดูจากใบยังไม่ใหญ่ เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นรุ่นหลังลงมาอีกนะครับ นี่ก็คือแต่จะปลูกให้มันต่อเนื่องกัน อย่างนี้เลย กรีนคอร์สนะครับ ตรงนี้ รากสวยๆเหมือนกัน งามๆไปเลย ตอนนี้ยังเจอปัญหาอยู่ จะมีอาการ ใบเขาจะไหม้ เห็นไหมครับ ให้ดูเนี่ย มีรอยใบไหม้ยอดไหม้ มีอยู่เป็นบางกลุ่ม ก็กำลังหาสาเหตุอยู่นะครับ อันนี้ขนาดว่าลดปุ๋ยลงแล้วนะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นใบไหม้ทั้งหมดเลย อืม น่าจะเกิดจาก ความร้อนสะสมตรงผ้านี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า เราจะปิดกันฝนไว้กันสาดนะครับ หลังคาตัวนู้นต่ำ ฝนจะลงมาตรงนี้เราลงไปข้างล่าง แต่เราใช้ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ กำลังหาสาเหตุอยู่ เนี่ยยอดไหม้ ก็ต้องหาสาเหตุและคอยแก้ไขกันไป ตรงนี้จะเป็น mini cos แบบนี้กรีน ให้ดูรากขาวๆกันนะครับ สวยๆ ดูยามเย็นนะครับ ก็จะสุกเปิดดูประมาณแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ นะครับ แถวนี้จะเป็นอีก ต่อกันมาอีกรุ่น นี่นะครับ ก็เพิ่งลงกล่องลงปลูกเมื่อวาน ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวขอเปิดดูสักหน่อย เพิ่งลงปลูกเมื่อวานนะครับ ตัวนี้รากเขายังเล็กอยู่เลยนะครับ อันนี้จะไม่ได้พักเป็นอนุบาลสองนะครับ จะเป็นการปลูกเลย ข้อดีของการปลูกเลยนะครับ จะทำให้ ต้นกล้า เขาแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเขาแยกกันอยู่ ใครอยู่มัน อยู่แบบอิสระ ถ้าเรา เป็นอนุบาลสอง ก็ถามว่ากล่องเรายัง ตอนนี้คือกล่องเรามันว่างนะครับ เราก็สามารถปลูกลงเลยได้ แต่ถ้าเป็นแบบ ต่อกันแบบ ติดติดกล่องไม่ว่าง เราก็ต้องจำเป็นต้องเป็นอนุบาลสองด้วยนะครับ เพื่อชะลอ ก็ประมาณแบบนี้นะครับ อยู่สวนผักช่วงเย็นๆ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูกันแบบนี้เป็นประจำทุกวัน พบกันใหม่คลิปต่อไปพรุ่งนี้ สวัสดีครับ